มาจากวันนี้จะมาสอนทำลูกโป่งดอกไม้ยอดฮิตณเวลานี้กันนะคะ อุปกรณ์ก็มีเท่านี้เลย ใช้ลูกโป่งทั้งหมด 5 ใบนะคะ ค่อยๆเป่าเป่าทีละคู่ ใช้เป็นลูกโป่งขนาด 6 นิ้วนะคะนำลูกโป่งสวมเข้าไปที่กระบอกสูบลม แล้วก็ล่นคอเขานิดนึงแล้วค่อยๆสูบนะคะ เราจะสูบทั้งหมด 2 ปั๊ม ใครมีลูกโป่งอยู่แล้วก็ทำตามในคลิปไปด้วยกันเลยนะคะ เป่าครบ 2 ใบแล้วค่อยนำมามัดรวมกันทีเดียวนะ เป่าลูกโป่ง 2 ใบเท่ากับ 1 คู่ เราจะเป่าทั้งหมด 2 คู่ แล้วก็เป่าใบเดียวอีก 1 ใบ แล้วนำมามัดรวมกันทั้งหมดรวมกันเป็น 5 ใบเท่ากับ 1 ดอกนะคะ จากนั้นเราก็จะมาเป่าใบเล็กกว่านะคะ ให้มันเป็นเกสรนะ สำหรับตัวเกสรเราเป่า1ใบแล้วก็บีบตรงกลางแบบในคลิปนะคะ ให้มันเหมือนกับเป็น2ใบอะนะ แล้วก็เอาตัวปลายลูกโป่งขมวดมัดตรงกลางนะคะ แล้วก็นำลูกโป่งเกสรที่เราทำไว้มาสวมตรงกลาง แล้วก็ตัวดอกนะคะ จับมันสลับกันแบบนี้เลย แค่นี้ก็จะได้เป็นดอกไม้สำหรับตกแต่งผนังแล้วนะคะ อันนี้เป็นวิธีติดลูกโป่งดอกไม้เข้ากับผนังนะคะ เนี่ย อันนี้เป็นเอ็นสายของเรา ดอกไม้วางแล้วก็เอาเอ็นสายมัดนะคะ มัดขมวดแบบขมวดไปขมวดมาแบบเนี้ย แค่นี้เขาก็อยู่เรียบร้อยแล้ว เสร็จเรียบร้อยก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้นะคะทุกคน มันก็จะเป็นดอกไม้ตกแต่งสวยงาม ใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะคะ
จะมาแชร์เทคนิคดีๆให้กับทุกคนอีก วันนี้ไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย